ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ ผม ได้มาบอก เรื่องเกี่ยวกับการเฮ็ดไอ้ ปั้นจั่นมือนะครับ ผ่าไม้นะครับ รุ่น ที แอล หนึ่ง นะครับ ว่าช่วงขั้นตอนที่ว่าโตโตต่ำนะครับ โตตอกนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดให้มันแข็งแรงนะครับ ผมก็ได้มาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่า แบบตัวอย่างผมผมเฮ็ดแบบนี้นะครับ มันแข็งแรงนะครับ เพราะว่าผมใส่งานแล้วหลายรอบนะครับ ใส่งานแล้วใส่งานอีกนะครับ เอาจนว่าให้มัน แน่นอนนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆนำไปใส่แล้วก็หรือว่าเฮ็ดแล้ว ประดิษฐ์เองก็สิได้เฮ็ดแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้แข็งแรงนะครับ ตัวแกน แกนท่อนี่นะครับ ผมได้มีคลิปไปแล้วนะครับ กับตัวนี้นะครับ เชื่อมอย่างไรเฮ็ดอย่างไรฝังอย่างไรนะครับ แล้วที่นี่ผมมาเสริมตัวนี้อีกนะครับ เพราะว่ามันจะได้สมบูรณ์นะครับ จะได้เซตกันนะครับ อันนี้คือเหล็กเผานะครับ ขนาดหกหุนตันนะครับเนี่ย ขึ้นรูปแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปตัดไปหยังครับ ขึ้นรูปแล้วก็ดัดนะครับ ใส่ไฮดรอลิกดัดนะครับ ดัดขึ้นรูปมาแบบนี้เลยนะครับบ่ต้องไปตัดไปต่อหยังครับ เพราะว่า ผมบ่ได้ตัดได้ต่อเลยนะครับ เอาแบบนี้เลย เพราะว่าน้ำหนักมันถิ่มลงก็พอดีนะครับ ขึ้นรูปเลยสองข้างนะครับ ไฮดรอลิกดัดโค้งงอนะครับ โอ้แข็งนะครับนี่ เหล็กเผาขาวนะครับ แต่นี่ มัน ฝนตก <laughs> จากเผาขาวแบบใดผมก็ไม่รู้นะครับ ฝนตก ฝนบ้านผมมันตกรู้นะครับ เนี่ยมันเกิดปฏิกิริยา เลยเกิดสนิมในจังหน่อยเดี๋ยวถ้าเกิดลงสีมันก็สิรอขึ้นนะครับ นี่เข้าเรื่องเลยนะครับ อันนี้เป็น เหล็กแผ่นนะครับ โลหะนะครับ เฮาก็ตัดฉากนี่ลงนะครับ เนี่ย นะครับ ไปนึกภาพเบื้องตรงเสาไฟฟ้าที่บอกผมบอกกันแหละครับ ที่แนะนำนะครับ ผมไปเบื้องตัวอย่างมาโอ้ดีครับนี่ เชื่อมนะครับเฮ็ดเป็นสามสามเหลี่ยมขึ้นมานี่นะครับ แล้วก็เชื่อมค้ำนี่โอ้แข็งแรงครับค้ำตัวนี้นะครับ เพื่อตัวตัวนี้จะได้ตอกลงไปนะครับ เราเหล็กเผานี่ก็เชื่อมกับท่อแกนกลางพอดีนะครับ มันสิลงโตพอดี ตีนตัวนี้เฮาบ่ต้องเจาะนะครับ ตัวนี้บ่ต้องเจาะนะครับ เฮาตั้งเลย เพราะว่าแรงกระแทกมาจังซี่นะครับ เพราะว่าเฮาเจาะแต่ตัวนี้ ตัวนี้ต้องเจาะนะครับ ฝังลึกข้างในนะครับ แต่ตัวนี้เฮาตั้งเลยบ่ต้องเจาะเหล็กนี่นะครับ เฮาเชื่อมติดกับ ตัวไอ้แผ่นกลมๆนี่นะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัวตอกนะครับ รับอีกตัวตอกหนึ่งนะครับ เฮาก็สิมีตัวตอกสองอันนะครับ เพื่อนๆคงสินึกออกนะครับ ถ้าติดตาม เรื่องเล่าวเกี่ยวกับปั้นจั่นมือ ผ่าไม้รุ่น ที แอล หนึ่ง ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็สินึกออกมื้อนี้ก็จะได้มาอธิบายว่าเฮ็ดแบบใดกันนะครับเนี่ย ก็จะได้พากันเอาไปเฮ็ดนะครับ เชื่อมตัวนี้ก็ เชื่อมง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นเหล็กหนานะครับ เชื่อมไปนะครับ แข็งแรงนะครับสองข้างคือกันเบิดนะครับ นะครับ นี่แหละครับแบบนี้แล้วก็ขึ้นรูป ไปแบบนี้แหละครับ แล้วก็จบงานนะครับ นี่ ก็บ่มีหยังนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปเฮ็ดกันนะครับ ถ้าเฮ็ดได้นะครับ เพราะว่ามันก็เฮ็ดง่ายนะครับ เบิ่งรูปแบบแล้วนะครับ เฮ็ดง่ายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาบอกกันนะครับ บางที่ก็ได้นำไปใส่นะครับ แนวทางนะครับ ผม ผมก็ว่าผมออกแบบคักแล้วนะครับนี่ เพื่อนๆอาจสิออกแบบแตกต่างไปจากนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าผมก็ออกแบบแบบนี้นะครับ เพราะว่ามัน ผมคิดว่ามันแข็งแรงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ